สวัสดีครับพบอีกแล้วนะครับกับตรงช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ หลังจากที่เราปรับตั้งจูนไฟเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้พลขับนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นมือหนึ่งของร้อยลาดตระเวนนะครับ ในการทดสอบรถนะครับ เดี๋ยวก่อนจะขับครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ดูนิดนึงครับว่า อาการรู้สึกเป็นไงครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ นี่ที่ได้ยินเสียงนะครับ เป็นการเสียงของเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามพลขับครับ ว่าในการทดสอบครั้งนี้ครับ เอาแบบให้เต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวลูกพี่ครับ เดี๋ยวการทดสอบเครื่องยนต์นะครับ เอาให้เต็มที่นะครับ ลองเหยียบเลยนะครับ จะได้ดูว่าความเร็งและความแรงในการตั้งไฟเป็นไงครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้เป็นการทดลองวิ่งครับ หลังจากที่เราได้ปรับตั้งจูนไฟไปแล้วครับ ดูความเร็วรถนะครับ ว่าวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ
โอเคครับหลังจากที่ทำการปรับตั้งไฟและปรับเขี้ยวหัวเทียนเรียบร้อยแล้วครับผลการทดสอบก็วิ่งดีขึ้นครับเครื่องยนต์ไม่สะดุด ไฟก็มาเต็มนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องผมด้วยครับแล้วพบกันนะครับกับคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับ